พระเครื่องสยามครับวันนี้นำเหรียญหลวงปู่อิงโชติโยนะครับวัดโคกทมนะครับอายุหนึ่งร้อยสิบห้าปีนะครับรุ่นเสาห้านะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับผิวลุ้งนะครับ ต่อโค้ดนะครับอันนี้เป็นโค้ดนะครับตรงสังคตินะครับชัดเจนนะครับองค์นี้ถือว่าสวยมากเลยครับเพิ่งได้มานะครับนำให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ ก็มีราคาแรงแทบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับหลวงปู่อิงนะครับนี่เป็นตัวตัดด้านข้างนะครับออกตัดหยาบๆทรายๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่นะครับ ตอนแรกส่งรูปมาก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับพอไปดูองค์จริงแล้วก็โอเคครับเป็นพระแท้นะครับ ออกวัดโคกทมนะครับรุ่นเสาห้านะครับเป็นอักขระยันต์ด้านหลังนะครับอำเภอกาสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับรอบรอบเหรียญจะเป็นผดๆนะครับนี่นะครับ ขอบขอบเหรียญนะครับจะเป็น ผดๆหลุมๆนะครับ สวยมากครับองค์นี้พระเดิมๆครับ มีราคานะครับ เล่นสอแสวงหากันอยู่นะครับในสายลูกศิษย์หลวงปู่อิงนะครับท่านเป็นสาธรรมกับ หลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับเวลามีพิธีปลุกเสกใดๆก็แล้วแต่จะมีหลวงปู่อิงกับหลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกนะครับในหลายๆงานหลายๆพิธีนะครับ ก็ท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับสวัสดีครับ